เมื่อดาวหางยักษ์นอกระบบสุริยะกำลังจะพุ่งชนและก็ทำลายล้างโลกและสิ่งมีชีวิตเนี่ยต้องดับสูญภายในพริบตาและมนุษย์เนี่ยจะหาทางเอาตัวรอดจากวิกฤตล้างโลกในครั้งนี้ได้อย่างไร ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง ไอวอนนาเทล และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมเนี่ยก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Greenland ได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนะครับมันจะเปิดเรื่องมาที่จอห์นหัวหน้าวิศวกรโครงสร้างฝีมือดีครับที่ถวายชีวิตให้กับงานและตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำงานล่วงเวลาเพื่อให้งานเนี่ยเสร็จโดยเร็วที่สุดแต่หนึ่งในลูกทีมของเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาหาเพื่อรั้นให้จอห์นเนี่ยเลิกทำงานแล้วก็กลับไปพักผ่อนที่บ้านจนเขาเนี่ยใจอ่อนแล้วก็ฝากลูกทีมเนี่ยทำงานกันต่อไป และในขณะที่จอห์นเนี่ยกำลังขับรถกลับบ้านอยู่นั้นเองวิทยุในรถเนี่ยก็ประกาศข่าวถึงเรื่องดาวหางยักษ์คลาร์กที่ใครหลายคนเนี่ยต่างจับตามองมันอยู่ด้วยความที่มันนะครับเป็นดาวหางยักษ์นอกระบบสุริยะและกำลังจะโคจรเข้ามาใกล้โลกให้ได้มองเห็นด้วยตาเปล่าซึ่งจอห์นเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรสักเท่าไหร่นัก จนกระทั่งเขานะครับได้กลับมาถึงบ้านแล้วก็ได้เจอหน้าแอลลี่ภรรยาอันเป็นที่รักแต่พวกเขาทั้งคู่เนี่ยต่างก็มีท่าทีกระอักกระอ่วนกันไม่น้อยจากก่อนหน้านี้เนี่ยที่จอห์นพลาดไปนอนกับสาวอื่นมาทำให้ตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ต้องแยกกันอยู่ไป และในวันนี้จอห์นเนี่ยก็ได้กลับมาที่บ้านในรอบหลายวันเพื่อเตรียมฉลองวันเกิดให้เนธานลูกชายคนเดียวของเขาที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานตั้งแต่ยังเล็ก ไม่นานนักจอห์นเนี่ยก็ช่วยเนธานทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์และขณะเดียวกันแอลลี่เนี่ยก็ได้เปิดทีวีฟังข่าวของดาวหางคลาร์กไปด้วยและตามข่าวนั้นข่าวเนี่ยได้บอกไว้ว่าดาวหางคลาร์กเนี่ยเคลื่อนที่ช้าแล้วก็ตรวจจับได้ไวแต่มันเนี่ยไม่ได้มีแค่ก้อนเดียวมันเนี่ยมีอีกเป็นร้อยๆก้อนที่ประกอบไปด้วยก้อนกรวดและก็น้ำแข็งซึ่งเป็นส่วนที่แตกออกมาเมื่อหลายล้านปีก่อนนั่นเอง และในรุ่งเช้าวันต่อมาเนธานเนี่ยก็ได้ใช้กล้องส่องทางไกลส่องดูดาวหางคลาร์กที่เขาเนี่ยชื่นชอบแต่เขาเนี่ยก็ยังมองไม่เห็นอะไรทำให้จอห์นที่แอบมองดูลูกชายอยู่ในบ้านก็ได้เปิดทีวีฟังข่าวไปด้วย และในข่าวนะครับก็ได้ประกาศออกมาอีกว่าชิ้นส่วนขนาดใหญ่บางส่วนของคลาร์กเนี่ยจะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกแต่พวกมันเนี่ยจะถูกเผาไหม้ทั้งหมดในชั้นบรรยากาศแล้วก็ไม่ตกลงสู่พื้นโลก และหลังจากนั้นไม่นานแอลลี่เนี่ยก็ขอให้จอห์นออกไปซื้อของเพิ่มเพื่อเตรียมพร้อมฉลองวันเกิดให้กับเนธานทำให้จอห์นเนี่ยไม่มีทางเลือกต้องขับรถออกไปซุปเปอร์มาร์เก็ตตามที่ภรรยาของเขาเนี่ยขอร้องมาโดยที่จอห์นเนี่ยก็ตัดสินใจพาเนธานออกไปซื้อของด้วยกันครับ และเมื่อพวกเขาเนี่ยไปถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วจอห์นกับเนธานเนี่ยก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นบนท้องฟ้าทั้งคู่เนี่ยก็เลยรีบเงยหน้ามองก่อนจะพบว่าเป็นเครื่องบินรบหลายลำที่กำลังมุ่งตรงไปในเส้นทางเดียวกันอย่างน่าประหลาดพร้อมกับชิ้นส่วนของดาวหางคลาร์กชิ้นหนึ่งที่เขาเนี่ยมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่จอห์นเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักเขาเนี่ยรีบพาลูกชายเข้าไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตต่อเพื่อให้ทันเวลาฉลองวันเกิด และในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังเลือกซื้อของอยู่นั่นเองจอห์นเนี่ยก็ได้รับข้อความฉุกเฉินและก็สายโทรเข้าจากประธานาธิบดีเพื่อให้เขาและครอบครัวเนี่ยเตรียมอพยพโดยที่สามารถพกกระเป๋าไปได้คนละหนึ่งใบเท่านั้น และนั่นก็ทำให้จอห์นนะครับรีบจ่ายเงินซื้อของแล้วก็ขับรถตรงกลับบ้านอย่างรวดเร็วที่สุดและระหว่างทางเขาเนี่ยก็ได้พบกับรถทหารที่กำลังเคลื่อนที่อยู่บนท้องถนนหลายคันพร้อมกับเครื่องบินรบที่บินไปในเส้นทางเดียวกันซึ่งมันเนี่ยก็ทำให้จอห์นใจไม่ดีมากแล้วก็กลัวจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้น และเมื่อเขานะครับได้กลับมาถึงบ้านก็ได้เห็นเพื่อนบ้านที่กำลังนั่งรอฉลองวันเกิดให้กับเนธานพร้อมกับกำลังดูข่าวทางทีวีที่ฉายภาพสดของชิ้นส่วนดาวหางคลาร์กชิ้นแรกที่กำลังจะชนโลกและก็ตกลงสู่มหาสมุทรครับจอห์นเนี่ยก็เลยรีบบอกแอลลี่ถึงเรื่องที่เขาเนี่ยได้รับข้อความอพยพจากประธานาธิบดีแต่แอลลี่เนี่ยก็ยังงุนงงกับสิ่งที่จอห์นบอกกับเธอเพราะมันเนี่ยขัดกับข่าวทางทีวีอย่างมากเกินไป และแล้วนะครับชิ้นส่วนของคลาร์กชิ้นแรกเนี่ยก็ได้ตกลงมาสู่โลกแต่มันเนี่ยกลับไม่ได้ตกลงสู่พื้นน้ำอย่างที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยคาดการเอาไว้แต่กลับตกลงกระแทกใจกลางรัฐฟลอริดาและก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างทั้งๆที่มันเนี่ยมีขนาดเท่ากับสนามฟุตบอลแต่ก็สามารถส่งคลื่นกระแทกไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ได้เลยทีเดียว แต่แล้วจู่ๆข้อความจากประธานาธิบดีก็ได้แจ้งเตือนถึงจอห์นและก็ครอบครัวอีกครั้งทั้งทางโทรศัพท์และก็หน้าจอทีวีว่าให้อพยพไปยังฐานทัพในทันทีที่ได้รับข้อความโดยที่ใช้ คิว อาร์ Code ในโทรศัพท์เป็นการยืนยันตัวตนและก็ห้ามพาใครไปด้วยทั้งสิ้นซึ่งเพื่อนบ้านที่กำลังดูข้อความทางทีวีอยู่ก็ตื่นตระหนกกันด้วยความที่ไม่มีใครนะครับได้รับข้อความนี้จากประธานาธิบดีเลยสักคนเดียวพวกเพื่อนบ้านเนี่ยก็เลยรีบแยกย้ายเข้าบ้านของตัวเองไปเพื่อไปดูข้อความทางทีวีกัน และหลังจากนั้นจอห์นกับแอลลี่เนี่ยก็รีบเก็บข้าวของที่จำเป็นใส่ในกระเป๋าเดินทางแล้วก็ขับรถมุ่งตรงไปยังฐานทัพด้วยกัน และระหว่างที่ครอบครัวของจอห์นเนี่ยกำลังขับรถออกจากบ้านไปได้ไม่เท่าไหร่เพื่อนบ้านเนี่ยก็เรียกให้จอห์นหยุดรถแล้วก็บอกกับจอห์นขึ้นมาว่า ในข่าวเนี่ยพวกเขาคำนวณผิดดาวหางคลาร์กเนี่ยจะชนโลกภายในสองวันหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นตัวทำลายล้างโลกตอนนี้เนี่ยพวกเขาสั่งระงับไฟบินที่ไม่ใช่ของทหารทั้งหมดแล้วเราเนี่ยต้องทำยังไงดีไม่มีใครเนี่ยได้ข้อความเหมือนที่นายได้เลย ฝ่ายจอห์นนะครับก็เลยตอบเพื่อนบ้านกลับไปแบบอ้ำอึ้งว่า ฉันก็ไม่รู้ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลุมหลบภัยนี่เนี่ยมันเรื่องจริงไหม และพอสิ้นเสียงเพื่อนบ้านของจอห์นเนี่ยก็โมโหขึ้นมาด้วยความที่เขาเนี่ยไม่ถูกเลือกแต่เพื่อนบ้านเนี่ยก็เลือกที่จะระงับอารมณ์เอาไว้แล้วก็ขอร้องให้จอห์นเนี่ยติดต่อมาหลังจากที่ไปถึงที่นั่นแล้วซึ่งจอห์นเนี่ยก็รับปากครับ ก่อนที่เพื่อนบ้านสาวอีกคนเนี่ยจะรีบวิ่งเข้ามาขวางหน้ารถของจอห์นเอาไว้เพื่อขอร้องให้พาลูกสาวของเธอไปด้วยแต่จอห์นเนี่ยก็ปฏิเสธเสียงแข็งกลับไปเพราะข้อความเนี่ยบอกชัดเจนแล้วว่าไม่ให้พาใครไปด้วยซึ่งถ้าเขาเนี่ยพาลูกสาวของเพื่อนบ้านไปก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เข้าไปในฐานทัพจนลูกสาวเพื่อนบ้านเนี่ยต้องอยู่เพียงลำพังข้างนอกทำให้เพื่อนบ้านที่ไม่เข้าใจก็ได้แต่โมโหและก็ร้องไห้เสียใจกับสิ่งที่ทำอะไรไม่ได้เลยครับ และหลังจากนั้นจอห์นเนี่ยก็ขับรถเดินทางต่อไปจนถึงกลางดึกและข่าวทางวิทยุเนี่ยก็ได้ประกาศออกมาอีกครั้งว่า ความเสียหายที่เกิดจากคลาร์กยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆบางชิ้นส่วนที่เล็กเนี่ยก็สร้างความเสียหายเล็กแต่บางชิ้นส่วนที่ใหญ่ก็สามารถทำลายเมืองทั้งเมืองให้หายไปในพริบตาได้ และไม่นานนักจอห์นและครอบครัวเนี่ยก็ไปถึงฐานทัพที่ใกล้ที่สุดแต่เพราะการสัญจรติดขัดแล้วก็มีรถยนต์เนี่ยจอดขวางอยู่เต็มท้องถนนทำให้จอห์นเนี่ยต้องพาลูกเมียเดินเท้าเข้าไปยังพื้นที่ของฐานทัพกันต่อ และเมื่อพวกเขาทั้งสามคนนะครับได้ไปถึงหน้าทางเข้าฐานทัพก็พบว่ามีผู้คนที่ไม่ได้รับข้อความเนี่ยยืนออกกันอยู่เต็มประตูเพื่อหาทางเอาตัวรอดกันแต่จอห์นเองเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยเหลือผู้คนเหล่านั้นได้เขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจพาลูกเมียเดินฝ่าฝูงชนเข้าไปจนถึงตัวทหารที่ยืนกั้นทางเข้าแล้วก็แสดง คิว อาร์ Code กับบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตน จนพวกเขาทั้งสามคนนะครับสามารถเข้าไปภายในฐานทัพได้สำเร็จแล้วก็ได้รับบาร์โค้ดข้อมือมาใส่เพื่อเตรียมตัวขึ้นเครื่องบินแต่แล้วทหารเนี่ยก็ประกาศออกมาว่าครอบครัวหนึ่งเนี่ยสามารถพกกระเป๋าไปได้แค่ครอบครัวละใบเท่านั้นทำให้จอห์นกับแอลลี่เนี่ยต้องรีบย้ายข้าวของที่จำเป็นจากสามกระเป๋าให้เหลือแค่หนึ่งใบเท่านั้นซึ่งระหว่างที่ย้ายของกันอยู่แอลลี่เนี่ยก็หาอินซูลินที่เป็นยารักษาโรคเบาหวานของเนธานไม่เจอเธอเนี่ยครับก็เลยรีบถามลูกชายถึงกล่องยาแล้วก็ได้คำตอบกลับมาว่าลูกชายเนี่ยหยิบผ้าห่มออกมาจากกระเป๋าตอนอยู่บนรถและไม่นานนักจอห์นเนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่ากล่องยาเนี่ยอาจจะหล่นอยู่บนรถเขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจกลับไปหยิบมันด้วยตัวคนเดียวแล้วก็ให้แอลลี่กับเนธานเนี่ยขึ้นเครื่องบินกันไปก่อน และหลังจากนั้นจอห์นเนี่ยก็ได้รีบวิ่งออกไปที่รถแล้วก็หยิบกล่องยามาได้สำเร็จแต่ขณะเดียวกันแอลลี่ที่เป็นห่วงจอห์นเธอเนี่ยก็ได้ตัดสินใจเข้าไปบอกทหารนายหนึ่งว่า สามีฉันเนี่ยกำลังไปหยิบยาช่วยทำให้เขาเนี่ยขึ้นเครื่องบินเดียวกับเราได้ไหม และพอสิ้นเสียงทหารเนี่ยก็มีสีหน้าถอดสีแล้วก็บังคับให้แอลลี่กับเนธานไปหาผู้กองด้วยกันในทันที และเมื่อพวกเขานะครับได้เจอกับผู้กองก็ปรากฏว่าเนธานเนี่ยไม่สามารถขึ้นเครื่องบินได้เนื่องจากมีอาการเรื้อรังซึ่งแอลลี่เนี่ยก็ใจแตกสลายแล้วก็ด่าทอที่ผู้กองเนี่ยไม่ช่วยเหลือให้ลูกเธอเนี่ยได้ขึ้นเครื่องบินไปด้วยกันทำให้ผู้กองนะครับบอกกับแอลลี่ขึ้นมาว่า ครอบครัวฉันเนี่ยก็ไม่ถูกเลือก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนในกองทัพไม่ได้รับเลือกเราทุกคนเนี่ยอาสาสมัครทำหน้าที่นี้ และสิ้นเสียงแอลลี่เนี่ยก็รู้สึกผิดที่ด่าทอผู้กองไปโดยไม่คิดทำให้ผู้กองนะครับเลือกที่จะช่วยแอลลี่ในการตามหาจอห์นให้กับเธอ ส่วนทางด้านของจอห์นเขานะครับก็ได้กล่องยาของลูกมาอยู่ในมือแล้วก็เดินฝ่าฝูงชนเข้าไปในฐานทัพอีกครั้งแต่เขาเนี่ยก็หาลูกเมียของเขาไม่เจออีกทั้งยังถูกทหารเนี่ยสั่งให้ขึ้นเครื่องบินทันทีเพราะเครื่องเนี่ยกำลังจะออกแล้วจอห์นเนี่ยก็เลยไม่มีทางเลือกได้แต่สุ่มขึ้นเครื่องบินแล้วก็ตะโกนหาลูกเมียของเขาแต่เขาเนี่ยก็หาไม่พบอยู่ดีครับ และในขณะเดียวกันผู้กองเนี่ยก็ได้บอกกับแอลลี่ว่าเครื่องบินเนี่ยกำลังจะขึ้นแล้วและเธอเนี่ยไม่สามารถตามหาจอห์นได้อีกทำให้แอลลี่กับเนธานเนี่ยถูกขับไล่ออกจากฐานทัพไป กลับมาที่ทางด้านของจอห์นในตอนนี้เนี่ยหนึ่งในผู้โดยสารก็ได้ถามจอห์นขึ้นมาว่า นายเอามันเข้ามาได้ยังไงลูกของน้องสาวผมก็เป็นแต่พวกเขาเนี่ยไม่ให้คนป่วยไป และพอพูดจบจอห์นเนี่ยก็ได้รู้ทันทีว่าแอลลี่กับเนธานเนี่ยไม่ได้ขึ้นเครื่องบินแน่นอนเขาเนี่ยครับก็เลยพยายามขอร้องให้ทหารเนี่ยเปิดประตูเครื่องบินให้และเขาเนี่ยก็ทำสำเร็จโดยที่เขาเนี่ยก็รู้สึกผิดกับผู้โดยสารภายในเครื่องบินไปด้วย แต่แล้วจู่ๆนี่ครับผู้คนที่ไม่ได้ถูกเลือกเนี่ยก็บุกเข้ามายังรันเวย์แล้วก็ระดมยิงทหารเพื่อได้ขึ้นเครื่องบินไปด้วยจนเกิดการจลาจลขึ้นและคนที่ถือหัวจ่ายน้ำมันอยู่เนี่ยก็ถูกยิงทำให้น้ำมันเนี่ยนองเต็มพื้นและฝ่ายจอห์นที่เห็นเหตุการณ์เข้าก็รีบตะโกนบอกให้ผู้โดยสารบนเครื่องบินเนี่ยลงมาจากเครื่องเพราะอาจจะเกิดการระเบิดขึ้นได้ ก่อนที่เขาและผู้โดยสารทั้งหมดนะครับจะรีบวิ่งเข้าไปในฐานทัพแล้วก็ออกห่างจากเครื่องบินให้ไวที่สุดแต่แล้วจู่ๆเครื่องบินเนี่ยก็ระเบิดขึ้นก่อนจะกระจายเป็นวงกว้างก่อนจะเผาไหม้เครื่องบินและก็ผู้คนบริเวณโดยรอบ ส่วนทางด้านของแอลลี่เธอนะครับก็ได้พาเนธานกลับไปที่รถเพื่อหาอินซูลินมาฉีดให้กับลูกชายของเธอแต่ปรากฏว่าบนรถนะครับไม่มีกล่องยาอยู่เลยเธอเนี่ยก็เลยคิดว่าจอห์นเนี่ยเอามันไปแล้วทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจส่งข้อความหาจอห์นพร้อมกับเขียนกระดาษโน้ตแปะไว้บนกระจกรถว่า พวกเราเนี่ยจะไปที่บ้านของพ่อฉันเจอกันที่นั่นนะ ก่อนที่ภาพนะครับจะตัดกลับมาที่จอห์นในตอนนี้เนี่ยเขาก็วิ่งฝ่าฝูงชนไปที่รถของตัวเองอย่างเหนื่อยล้าแล้วก็ได้เห็นกระดาษโน้ตที่แอลลี่ทิ้งเอาไว้ทำให้เขาเนี่ยพยายามจะโทรศัพท์หาแอลลี่แต่ก็ไม่มีสัญญาณครับแถมยังส่งข้อความไม่ไปอีกท้ายที่สุดเขาเนี่ยก็เลยต้องเดินเท้าเปล่าแล้วก็หารถที่จะผ่านทางบ้านพ่อของแอลลี่ต่อ และในขณะเดียวกันแอลลี่เนี่ยก็ได้พาเนธานไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆเพื่อหยิบยามารักษาให้ลูกแต่ในตอนนี้นะครับผู้คนเนี่ยต่างแย่งชิงข้าวของสิ่งจำเป็นกันอยู่ภายในซูเปอร์ซึ่งแอลลี่เนี่ยก็ไม่สนใจและก็ตรงไปหายามารักษาลูกได้สำเร็จ และไม่นานนักก็ได้มีกลุ่มผู้ไม่หวังดีหวังจะยึดซูเปอร์เป็นของตัวเองด้วยการใช้อาวุธและก็กำลังให้ผู้คนในซูเปอร์เนี่ยออกไปจนเกิดการนองเลือดขึ้นทำให้แอลลี่เนี่ยรีบพาลูกคลานหลบผู้คนเพื่อออกไปด้านนอกครับ จนกระทั่งหนึ่งในกลุ่มผู้ไม่หวังดีเนี่ยมาเจอเธอกับลูกเข้าเธอนะครับก็เลยพยายามขอร้องอ้อนวอนให้ปล่อยพวกเธอไปซึ่งมันเนี่ยก็ได้ผลหนึ่งในกลุ่มผู้ไม่หวังดีตัดสินใจพยุงแอลลี่ขึ้นแล้วก็รีบพาเธอกับลูกเนี่ยไปส่งออกนอกซูเปอร์ก่อนที่แอลลี่นะครับจะได้เจอคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่กำลังจะขับรถออกไปเพื่อตรงขึ้นเหนือแอลลี่เนี่ยก็เลยรีบขอคู่สามีภรรยาเพื่อติดรถไปด้วยแล้วเธอเนี่ยก็ทำสำเร็จ และในระหว่างทางที่กำลังขับรถไปฝ่ายลับผู้เป็นสามีแปลกหน้าที่แอลลี่เนี่ยขอติดรถมาด้วยก็สังเกตเห็นสายรัดข้อมือของแอลลี่เข้าเขานะครับก็เลยถามแอลลี่ถึงที่มาที่ไปของมันซึ่งแอลลี่เนี่ยก็ตอบไปตามความจริงทั้งเรื่องที่ครอบครัวเธอเนี่ยได้รับเลือกและก็เรื่องที่เธอเนี่ยไม่ได้ขึ้นเครื่องบินเพราะว่าลูกชายป่วยแต่ฝ่ายลับที่ได้ฟังแอลลี่เล่าก็ดูจะมีท่าทีแปลกไปครับ ส่วนทางด้านของจอห์นเขานี่ครับก็ได้เดินไปจนถึงตอกซอยแห่งหนึ่งที่มีผู้คนเนี่ยมารวมตัวกันเพื่อมองดูเฉลิมฉลองให้กับดาวหางคลาร์กทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจเดินขึ้นไปยังด้านบนตึกเพื่อหาสัญญาณมือถือจนกระทั่งสัญญาณนะครับกลับมาใช้ได้อีกครั้งเขาเนี่ยก็เลยรีบโทรศัพท์หาแอลลี่แต่เพราะว่าสัญญาณไม่ดีจอห์นเนี่ยก็เลยไม่ได้ยินเสียงของแอลลี่ที่พยายามบอกเขาว่ากำลังไปที่บ้านของพ่อเธออยู่ดีแล้วพอเป็นแบบนั้นนั่นเนี่ยก็ทำให้หลังจากนั้นจอห์นเนี่ยก็เลยตัดสินใจเดินลงจากตึกเพื่อหาทางไปที่บ้านของพ่อแอลลี่ตามเป้าหมายเดิมและเขาเนี่ยก็บังเอิญเจอเข้ากับชายคนหนึ่งที่กำลังพาคนกลุ่มหนึ่งไปยังแคนาดาทำให้จอห์นเนี่ยครับขอติดรถของเขาไปด้วยเพราะมันเนี่ยเป็นทางผ่านพอดี และไม่นานนักชายผิวสีที่นั่งอยู่ข้างๆจอห์นก็ได้ถามถึงสายรัดข้อมือของเขาแต่จอห์นเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไปชายผิวสีเนี่ยก็เลยบอกจอห์นขึ้นมาว่า พวกเขาเนี่ยเลือกคนจากหน้าที่การงานแม่ของผมเนี่ยก็ถูกเลือกเพราะเธอเนี่ยเป็นหมอแต่ผมเนี่ยไม่ได้ไปด้วยเพราะทะเลาะกับแม่แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันมาเจ็ดปีแล้ว จอห์นเนี่ยก็เลยตอบชายผิวสีกลับไปว่า ผมเนี่ยเป็นวิศวกรโครงสร้างแต่ผมเนี่ยไม่ชอบนั่งเครื่องบินเลยไปภาคพื้นดีกว่าจริงๆผมเนี่ยหลงกับลูกเมียผมเนี่ยกำลังตามหาพวกเขา และพอสิ้นเสียงจอห์นกับชายผิวสีเนี่ยก็หัวเราะขึ้นท่ามกลางความสิ้นหวังครับ แล้วต่อจากนั้นชายผิวสีเนี่ยก็ได้บอกกับจอห์นต่อว่าคนขับรถเนี่ยเป็นเพื่อนของผมเขาเนี่ยกำลังพาเราไปหลุมหลบภัยคุณเนี่ยตามหาลูกเมียและตามเราไปได้นะเครื่องเนี่ยจะออกจากออสกูดไปหลุมหลบภัยที่ Greenland ก่อนที่ภาพนะครับจะตัดกลับมาที่ทางด้านของแอลลี่ในตอนนี้นะครับลาฟเนี่ยเริ่มแสดงความเห็นแก่ตัวของตัวเองโดยการจอดรถเข้าข้างทางแล้วก็พยายามลากแอลลี่เนี่ยลงจากรถด้วยความที่เขาเนี่ยไม่เชื่อในสิ่งที่แอลลี่พูดเพราะเนธานเนี่ยหน้าตาน่ารักและทหารต้องช่วยแน่นอนทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจทิ้งแอลลี่แล้วก็ขโมยสายรัดข้อมือของเธอพร้อมขโมยเนธานไปจากเธอแล้วก็ขับรถหนีไปทันทีโดยที่แอลลี่นะครับไม่สามารถสู้แรงของเขาได้เลย และหลังจากที่รถของลาฟนะครับได้ขับออกไปแล้วแอลลี่เนี่ยก็ได้แต่ยืนร้องไห้อยู่ข้างทางพร้อมกับพยายามโบกรถไปด้วยแต่ก็ไม่มีรถคันไหนนะครับจอดรับเธอเลยสักคนเดียว และในขณะเดียวกันทางด้านของชายแปลกหน้าที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของจอห์นเขาเนี่ยก็เริ่มใช้กำลังบังคับให้จอห์นเนี่ยส่งสายรัดข้อมือกับบัตรประชาชนมาให้เขาเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้มีสิทธิ์ขึ้นเครื่องบินไปแต่จอห์นเนี่ยก็ไม่ยอมให้เพราะมันเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วทำให้พวกเขาเนี่ยครับทะเลาะวิวาทกันบนรถซึ่งชายผิวสีที่นั่งข้างจอห์นก็พยายามจะช่วยเหลือจอห์นด้วยเช่นกันเพราะฝั่งของชายแปลกหน้านั้นมีพวกอยู่ถึงสามคนครับ จนกระทั่งคนขับรถเนี่ยต้องหยุดรถกระทันหันและผู้คนบนรถเนี่ยก็ถูกแรงเหวี่ยงจากรถที่หยุดหมุนนั้นส่งผลให้ผู้คนเนี่ยกระเด็นปลิวออกไปนอกรถกันแต่ชายแปลกหน้าเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้พยายามทำร้ายจอห์นเพื่อแย่งชิงสิ่งที่เขาเนี่ยต้องการแต่แล้วจู่ๆจอห์นก็ใช้จังหวะชุลมุนหยิบค้อนที่เคยเป็นอาวุธของชายแปลกหน้าขึ้นมาแกว่งไปมาเพื่อปกป้องตัวเอง แต่แล้วเขาเลยครับก็เหวี่ยงไปถูกหัวของชายแปลกหน้าเข้าโดยไม่ตั้งใจจนชายแปลกหน้าเนี่ยตายคาที่ และหลังจากนั้นเพื่อนๆของชายแปลกหน้าเนี่ยก็รีบวิ่งหนีกันไปก่อนที่จอห์นเนี่ยจะพยายามลากสังขารตัวเองกลับไปที่รถแล้วก็ได้เจอเข้ากับร่างไร้ชีพจรของชายผิวสีเข้าทำให้เขาเนี่ยเสียใจมากเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำแต่จอห์นเนี่ยก็ต้องเดินทางต่อไปโดยที่เขาเนี่ยไม่ลืมหยิบกล่องยาของลูกติดมือไปด้วย ส่วนทางฝั่งของแอลลี่เธอเนี่ยครับก็ได้ยืนมองดูดาวหางที่กำลังตกลงมาสู่โลกอย่างสิ้นหวังแต่แล้วเนี่ยก็ได้มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาจอดแล้วก็อาสาจะพาเธอเนี่ยไปส่งที่ฐานทัพเพื่อตามหาลูกฝ่ายแอลลี่เนี่ยครับก็เลยไม่รอช้ารีบขึ้นรถไปทันที และในขณะนั้นเองทางฝั่งของลาฟกับเมียพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินทางไปถึงฐานทัพและเขาเนี่ยก็พยายามขู่ให้เนธานบอกกับทหารว่าเป็นลูกของเขาซึ่งเนธานเนี่ยก็พยักหน้าตอบกลับไปด้วยสีหน้าที่ขุ่นเคืองก่อนที่ลาฟนะครับจะอุ้มเนธานลงจากรถแล้วก็พาเมียเดินฝ่าฝูงชนไปหาทหารนายหนึ่งซึ่งสายรัดข้อมือเนี่ยก็มีไม่พอสำหรับสามคนลาฟนะครับก็เลยต้องอ้างกับทหารว่าโดนคนขโมยสายรัดไปทำให้เนธานที่ทนไม่ไหวก็ร้องไห้ออกมาก่อนจะบอกทหารไปว่า พวกเขาเนี่ยไม่ใช่พ่อแม่ผม พวกเขาเนี่ยลักพาตัวผมไปจากแม่ พอสิ้นเสียงทหารเนี่ยก็รีบสแกนบาร์โค้ดบนมือของเมียลาฟทำให้ทหารนะครับได้รู้ว่าเนธานเนี่ยพูดความจริง และหลังจากนั้นทหารเนี่ยก็เลยพาเนธานออกจากลาฟแล้วก็พาไปยังเต็นท์พยาบาลเด็กเพื่อรักษาโรคเบาหวานแล้วก็ตามหาแม่ของเด็กต่อไปโดยที่ลาฟกับเมียเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปในฐานทัพด้วยเช่นกัน และไม่นานนักฝ่ายแอลลี่เนี่ยก็ได้ไปถึงฐานทัพเธอเนี่ยครับรีบวิ่งไปหาทหารนายหนึ่งเพื่อขอร้องให้ทหารเนี่ยช่วยตามหาลูกแต่ด้วยความชุลมุนหน้าประตูทหารเนี่ยก็เลยบอกให้แอลลี่ไปยังเต็นท์พยาบาลข้างๆแทน และเมื่อแอลลี่ไปถึงเธอเนี่ยก็พยายามร้องขอให้ใครสักคนเนี่ยช่วยเธอจนชายคนหนึ่งเนี่ยอาสาเข้ามาช่วยเธอพาไปดูตามเต็นท์เด็กต่างๆและในที่สุดเธอนะครับก็ได้เจอกับเนธานลูกชายของเธอจนได้ อีกทั้งพยาบาลนะครับยังให้แอลลี่กับเนธานเนี่ยขึ้นรถบัสทหารที่ผ่านบ้านพ่อของแอลลี่เพื่อไปส่งที่นั่นครับแล้วก็ยังให้อินซูลินกับกลูโคสพร้อมกับแถบตรวจที่ใช้ได้หนึ่งอาทิตย์อีกด้วยซึ่งแอลลี่เนี่ยก็รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของพยาบาลที่ช่วยเหลือเธอมากขนาดนี้ ต่อจากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้นฝ่ายจอห์นนะครับเขาเนี่ยก็ได้เดินทางไปจนถึงบ้านพ่อของแอลลี่จนได้ก่อนที่แอลลี่กับเนธานเนี่ยจะมาถึงที่ริมทางแถวนั้นแล้วก็โทรเรียกให้พ่อมารับทำให้จอห์นกับพ่อของแอลลี่เนี่ยรีบขับรถออกไปรับทั้งคู่กลับบ้านมาทันที และหลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็เปิดทีวีดูข่าวของดาวหางคลาร์กที่ประกาศออกมาว่าชิ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของคลาร์กเนี่ยจะพุ่งชนโลกตอนแปดโมงของวันพรุ่งนี้แล้วก็ให้คนเนี่ยรีบอพยพไปยังหลุมหลบภัยใน Greenland ที่มีอยู่ห้าแห่งด้วยกันซึ่งจอห์นเนี่ยก็นึกถึงคำพูดของชายผิวสีขึ้นมาได้พอดี และไม่นานนักจอห์นนะครับก็ได้บอกกับแอลลี่ขึ้นมาว่า เครื่องบินเนี่ยจะออกจากออสกูดไป Greenland ถ้าขับรถจากที่นี่ไปเนี่ยก็สิบสองชั่วโมงเราเนี่ยต้องเดินทางกันเดี๋ยวนี้ และสิ้นเสียงแอลลี่เนี่ยก็รีบเก็บข้าวของที่จำเป็นใส่กระเป๋าเพื่อเตรียมออกเดินทางไปแต่แล้วนะครับจอห์นเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าพ่อของแอลลี่เนี่ยไม่มีท่าทีรีบร้อนแต่อย่างใดเขานะครับก็เลยพยายามชักชวนให้พ่อของแอลลี่เนี่ยไปด้วยกันแต่พ่อแอลลี่เนี่ยก็ปฏิเสธเพราะที่เขาเนี่ยจะได้ตายที่นี่เหมือนกับที่เมียของเขาเนี่ยจากไปตรงที่แห่งนี้ แล้วฝ่ายพ่อของแอลลี่นะครับก็ได้บอกกับจอห์นขึ้นมาว่า ชีวิตคู่เนี่ยมันก็มีทะเลาะกันบ้างก็ไม่แปลกแต่นายเนี่ยไม่ควรไปนอนกับคนอื่นฉันรู้ว่านายเนี่ยรู้ตัวแล้วและฉันเนี่ยฝากชีวิตลูกสาวกับหลานไว้ที่นายได้ดูแลพวกเธอให้ดีนะ และพอสิ้นเสียงจอห์นเนี่ยก็ได้ตอบตกลงไปครับ ก่อนที่จอห์นแอลลี่และลูกชายจะออกเดินทางไปยังออสกูดกันต่อโดยที่ก่อนไปแอลลี่เนี่ยก็พยายามขอร้องให้พ่อไปด้วยกันแต่ด้วยความที่พ่อเนี่ยมีอายุมากแล้วก็ต้องการตายที่เดียวกับเมียที่เขารักทำให้แอลลี่เนี่ยครับเคารพการตัดสินใจของพ่อแล้วก็ออกเดินทางกันต่อไป และหลังจากที่พวกเขาเนี่ยครับได้ออกเดินทางกันไปได้สักพักพวกเขาเนี่ยก็เจอเข้ากับรถติดเป็นทางยาวเหยียดและเมื่อจอห์นลงไปดูก็ได้พบว่ามีรถไฟเนี่ยตกรางข้ามมาบังเส้นทางของเขาและในขณะนั้นเองวิทยุเนี่ยก็ได้ออกข่าวว่าจะมีเศษของคลาร์กเนี่ยตกลงมาบริเวณที่ครอบครัวจอห์นอยู่ทำให้จอห์นนะครับรีบขับรถหลบหลีกเศษคลาร์กที่ตกลงมาไม่หยุดจนไปถึงซอยข้างๆที่มีสะพานใหญ่อยู่ ซึ่งจอห์นนะครับก็ได้รีบพาลูกเมียเนี่ยไปหลบอยู่ใต้สะพานนั้นแต่เขาเนี่ยก็สังเกตเห็นรถคันหนึ่งที่กำลังลุกไหม้แล้วก็มีคนติดอยู่ในนั้นทำให้จอห์นเนี่ยรีบตรงเข้าไปช่วยชีวิตคนที่ติดอยู่ออกมาโดยที่เขาเนี่ยโดนไฟไหม้มือไปอย่างรุนแรงแต่เขาเนี่ยก็สามารถช่วยชีวิตคนคนหนึ่งเอาไว้ได้เช่นกัน และเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างนะครับได้สงบลงแล้วเวลาที่เครื่องบินจะออกเนี่ยก็กระชั้นชิดเข้ามาทุกทีทุกทีจอห์นเนี่ยก็เลยพาลูกเมียเดินหารถที่ยังใช้การได้ก่อนจะออกเดินทางกันต่อไป และเมื่อพวกเขานะครับได้เดินทางไปถึงออสกูดเครื่องบินเนี่ยก็กำลังจะขึ้นกันแล้วจนเหลือเครื่องบินอยู่แค่ลำสุดท้ายที่กำลังจะเตรียมบินขึ้นทำให้จอห์นเนี่ยตัดสินใจขับรถเข้าไปขวางเส้นทางบินจนเครื่องบินเนี่ยต้องหยุดลง ซึ่งฝ่ายนักบินนะครับก็โมโหที่จอห์นเนี่ยทำแบบนี้มากเพราะเขาเนี่ยกำลังทำให้ผู้คนบนเครื่องบินเนี่ยต้องมาเสี่ยงไปด้วยแต่ท้ายที่สุดแล้วนักบินเนี่ยก็รับครอบครัวจอห์นขึ้นเครื่องบินแล้วก็ออกเดินทางไป Greenland ด้วยกัน และในระหว่างทางฝ่ายจอห์นที่ผล็อยหลับไปก็ได้เห็นภาพความทรงจำในอดีตที่เขาเนี่ยมีความสุขกับลูกเมียแต่แล้วนะครับเศษชิ้นส่วนของคลาร์กเนี่ยก็ได้ตกลงมาไม่ห่างจากเครื่องบินของพวกเขาทำให้เครื่องบินเนี่ยถูกคลื่นกระแทกของเศษคลาร์กเข้าอย่างจังจนเครื่องเนี่ยดับไปแต่นักบินเนี่ยเขาพยายามประคองเครื่องจนลงไปถึงพื้นได้สำเร็จแต่ด้วยความที่พื้นเนี่ยไม่เรียบและเครื่องยนต์เนี่ยก็เสียหายไปบางส่วนเครื่องเนี่ยครับก็เลยเลื่อนไปชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็ง และหลังจากนั้นจอห์นเนี่ยก็เลยให้ลูกเมียลงจากเครื่องบินไปก่อนที่เขาเนี่ยจะพยายามช่วยนักบินคนหนึ่งออกมาจากเครื่องแต่นักบินเนี่ยก็บอกให้จอห์นไปพร้อมกับชี้เครื่องบินทหารที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ก่อนจะสิ้นลมหายใจไปในทันทีซึ่งในครั้งนี้นะครับก็ได้สังเวยชีวิตนักบินดีๆไปถึงสองคนแลกกับชีวิตของผู้โดยสารที่ปลอดภัยกันทุกคนเลยครับ และไม่นานนักจอห์นเนี่ยก็ได้บอกให้ผู้โดยสารทุกคนเดินไปยังทางที่เขาเห็นเครื่องบินทหารลงจอดกันต่อเพราะมันเนี่ยอยู่ห่างจากพวกเขาแค่หนึ่งไมล์ และเมื่อพวกเขาเนี่ยครับได้ไปถึงทหารเนี่ยก็ได้ขับรถมารับผู้โดยสารกับครอบครัวของจอห์นตรงไปยังหลุมหลบภัยทันทีซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่เศษของคลาร์กที่ใหญ่ที่สุดจะตกลงมาสู่พื้นโลก และหลังจากที่จอห์นกับครอบครัวนะครับได้ลงไปในหลุมหลบภัยได้สำเร็จพวกเขาทั้งสามเนี่ยก็ได้กอดกันเพื่อเตรียมรับชะตากรรมที่น่าหวาดกลัว และแล้วเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านเลยไปถึงเก้าเดือนประตูหลุมหลบภัยเนี่ยก็ได้เปิดออกอีกครั้งเผยให้เห็นซากปรักหักพังที่ดาวหางคลาร์กได้ทำเอาไว้พร้อมกับฝุ่นเถ้าที่ใกล้จะหายไปหมดแล้วและอีกทั้งก็ยังไม่มีร่องรอยของรังสีอีกด้วย ซึ่งทางสถานีของ Greenland นะครับก็ได้ติดต่อกับสถานีหลุมหลบภัยอื่นๆเพื่อหาผู้รอดชีวิตแล้วก็ปรากฏว่าที่หลุมหลบภัยอื่นเนี่ยก็รอดพ้นวิกฤตในครั้งนี้มาได้เช่นกันและครอบครัวของจอห์นกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆต่างมองดูภายนอกหลุมหลบภัยที่ทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นซากแต่แล้วจู่ๆก็มีนกสองตัวเนี่ยบินผ่านหน้าของพวกเขาไปบ่งบอกให้เห็นถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่จากศูนย์อีกครั้งครับก่อนที่หนังเนี่ยจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Greenland ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับผมนะครับค่อนข้างชื่นชอบหนังเรื่องนี้เป็นอย่างมากเพราะมันเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้อีกทั้งในหนังเนี่ยยังเผยให้เห็นถึงวิธีการเอาตัวรอดและก็สะท้อนสังคมที่คนดีๆเนี่ยถูกบีบให้ทำเรื่องเลวร้ายเพราะแค่อยากจะมีชีวิตรอดครับ แต่ว่าในวันสิ้นโลกเนี่ยก็ยังมีคนที่จิตใจดียอมเป็นอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือคนอื่นๆโดยที่เอาชีวิตของตัวเองมาเสี่ยงเหมือนอย่างจอห์นที่ช่วงแรกของหนังนะครับค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวแต่ในท้ายเรื่องเขาเนี่ยก็เลือกที่จะถูกไฟคลอกที่มือแล้วก็ช่วยชีวิตคนคนหนึ่งออกมาหรืออย่างการที่เขาเนี่ยพยายามช่วยเหลือนักบินโดยที่ไม่มีใครเนี่ยพยายามช่วยแบบที่เขาทำเลยสักคนเดียวและเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นกับหนังเรื่องนี้กันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ หกจุดสี่ เต็ม สิบ คะแนน ส่วนใน iwannatell score ผมก็ขอให้ไปสักที่ แปด เต็ม สิบ คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกัน หรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือซีรีส์เรื่องไหนหรืออยากพูดคุยกันเฉยๆเนี่ยก็จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ